มันเป็นเดรัจฉานวิชา นะมันก็แค่ไอเดรัจฉานตะกายตะกายเก้าอี้ นะ คือปกติเนี่ยผมไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะถือสานะ เด็กผู้หญิงสตรีคนชรา สัตว์อะไรต่างๆพวกนี้นะหรือผู้ไร้ปัญญาเนี่ย ถ้าเป็นปกตินะ พวกนี้ผมเดินไปหาหมดอะ แต่นี่ผมเห็นว่า คนบางคนไร้ปัญญาเนี่ย ใช่ไหมจะไปทำอะไรก็ เห็นกับความไร้ปัญญา ก็ไม่อยากทำอะไร นะ ส่วนประธานกรรมาธิการของคณะนี้ก็ ไปดูแลบุคคลเหล่านี้หน่อย ฉะนั้นคนที่เขาออกมาทำเนี่ยเขาดูกฎหมาย นะอย่ามายืมมือองค์กร นะ ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าเป็นคน ถ้าเป็นคนต้องจริง นะไร้ปัญญาอย่าอย่ามาวุ่นวายกับหน่วยงานรัฐไม่เอา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นกรณีที่คุณทนายนกเขานิติธรล้ำเหลือตอบโต้คุณสนธิญาสวัสดีที่ปรึกษาประธานกมธ.กฎหมายก็คือคุณสิระนะครับมายื่นก่อนว่าการเคลื่อนไหวของคุณ นกเขาแล้วก็กลุ่มของคุณจตุพรพรหมพันธ์ไทยไม่ทนกับ คณะประชาชนไทย เป็นการล้มล้างการปกครองนะครับไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญดังนั้นคุณทนายนกเขาก็เลยมายื่นอัยการเหมือนกันให้ตรวจสอบว่าร้องเท็จหรือไม่แล้วก็มีคำสัมภาษณ์ต่างๆนานาเอาไปฟังกันเลยดีกว่ามันมัน
นะครับผมก็มายื่นข้อเท็จจริงกับกิจกรรมของผมเนี่ย ประกอบการพิจารณาของอัยการนะครับแล้วก็ ให้ ทางท่านอัยการสูงสุดเนี่ยได้พิจารณาด้วยว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ย มีการนำเสนอข้อมูลที่เป็นเท็จ นะครับแล้วก็ มีความพยายามที่จะใช้หน่วยงานของรัฐเนี่ยมาสนองประโยชน์ส่วนตน ผมก็เลยมายื่นให้เป็นเอกสารประกอบการพิจารณา
คุณสนธิญาสวัสดีมาเมื่อเช้าก็เหมือนว่าในนามที่ปรึกษาของประธานกรรมาธิการ กฎหมายอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าจะดูเป็นการใช้คดีความหรือว่าใช้องค์กรรัฐปิดปากไหมที่เขาชอบพูดกันว่าใช้
ผมผมผมว่าอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
คดีปิดปากนักเคลื่อนไหวต่างๆ
เอ่อ คือคนจะทำเรื่องแบบนี้เนี่ย นะฮะ ควรจะต้อง เป็นผู้มีปัญญานะ นะผมคิดว่าถ้าไร้ปัญญาแล้วก็อย่าขยัน นะครับ ส่วน ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นยิ่งเป็นกรรมาธิการเขาว่ากรรมาธิการอะไรนะ
กฎหมายที่ปรึกษากรรมาธิการ
กรรมาธิการกฎหมายด้วยนะ ผมคิดว่า ควรจะต้อง ต้องลาออกนะ นะครับต้องลาออกแล้วก็ไปอ่านกฎหมาย นะครับให้แตกฉานให้เข้าใจ แล้วมันก็สะท้อนไปถึงตัวประธานกรรมาธิการนะครับ คือผมไม่รู้กลไกนะว่าคนบุคคลเหล่านี้เข้ามานั่งเป็นกรรมาธิการได้ไง แต่ว่าถ้าเกิดกรณีเช่นนี้เนี่ย ผมคิดว่าประธานกรรมาธิการเนี่ย ก็ต้องพิจารณา การกระทำของบุคคลเหล่านี้เพราะว่า มันเสียหายนะครับ มันสะท้อนถึง สถานภาพโดยรวมของกรรมาธิการ นะครับเรื่องแบบนี้ไม่ควรไม่ควรเกิดขึ้นนะฮะ คือ คือ อะไรล่ะ มันเป็นเดรัจฉานวิชา นะมันก็แค่ไอเดรัจฉานตะกายตะกายเก้าอี้ นะ คือปกติเนี่ยผมไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะถือสานะ เด็กผู้หญิงสตรีคนชรา สัตว์อะไรต่างๆพวกนี้นะหรือผู้ไร้ปัญญาเนี่ย แต่อันนี้ผม ผมคิดว่ามันมันเป็นการใช้หน่วยงานรัฐ และแอบอิง อำนาจหน้าที่ ทำในเรื่องที่ ทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยเสียหายนะครับคือถ้าไม่มีปัญญาเนี่ยอยู่เฉยๆดีกว่า นะครับ ทำเรื่อง พยายามหาคุณค่าของชีวิตให้เจอ นะฮะไปไปไปหาคุณค่าชีวิตให้เจอ นะทำแบบที่ผู้มีปัญญาเขาทำ ไอเดรัจฉานวิชาอย่างนี้ไม่เอา นะนี่ถ้าปกตินะ ถ้าเป็นปกตินะ พวกนี้ผมเดินไปหาหมดอะ แต่นี่ผมเห็นว่า คนบางคนไร้ปัญญาเนี่ย ใช่ไหมจะไปทำอะไรก็ เห็นกับความไร้ปัญญา ก็ไม่อยากทำอะไร นะ ส่วนประธานกรรมาธิการของคณะนี้ก็ ไปดูแลบุคคลเหล่านี้หน่อย นะครับ ถ้าคิดว่าสิ่งนี้ทำแล้ว ช่วยให้รัฐบาลดูดีขึ้น ไปเรียนถามท่านนายกนะ ว่าถ้ามีบุคคลเหล่านี้อยู่ข้างกายเนี่ย เป็นยังไง ท่านพึงพอใจไหมท่านชื่นชมไหม ประธานกรรมาธิการก็ต้องมาดูแลว่า ทำอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายเฉพาะตัว หรือมันเสียหายไปถึงกรรมาธิการทั้งคณะ นะครับควรไปดูแลกัน นะฮะ
ก็คือ พี่ทนายว่าก็คือการเคลื่อนไหวทั้งของกลุ่มคุณจตุพรแล้วก็ของประชาชนคนไทยไม่ได้ล้มล้างการปกครองไม่เข้าข่ายมาตรา สี่สิบเก้า รัฐธรรมนูญแน่นอน
คือคือผมไม่อยากจะไป ผมไม่อยากมีความเห็นของของกลุ่มคุณจตุพรนะ แต่ผมก็คิดว่า ทุกคนที่เขาทำเนี่ยเขาดูกฎหมายแล้ว นะครับผมเชื่อว่าเขาดูกฎหมายแล้วนะครับ แล้วก็ การ ที่ จะไล่นายก ก็เป็นเสรีภาพเป็นการแสดงความคิดเห็น นะครับเพราะขณะนี้หลายฝ่ายเนี่ยอย่างผมเรียกร้องให้ นายกเสียสละลาออก ก็เป็นสิทธิเสรีภาพเป็นหน้าที่ของผมด้วย นะผมต้องต้องดูแลรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาตินี่หน้าที่ผม ผมต้องการให้บ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะครับ แล้วสภาพวันนี้เป็นไงอ่ะ ใช่ไหม ก็นายกก็เพิ่งพูดเนี่ย ว่าประเทศนี้มันเป็นอะไรมันเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงบัดซบอ่ะ ถูกไหม แล้วถ้าคนอย่างนี้เดินกันเต็มสภาบ้านเมืองมันจะไปยังไงอ่ะ ใช่ไหม ฉะนั้นคนที่เขาออกมาทำเนี่ยเขาดูกฎหมาย นะอย่ามายืมมือองค์กร นะถ้าไม่แน่จริงก็อย่าเป็นคน ถ้าเป็นคนต้องจริง นะไร้ปัญญาอย่าอย่ามาวุ่นวายกับหน่วยงานรัฐไม่เอา นะถ้าจะทำงานให้หน่วยงานรัฐต้องมีปัญญา ไปศึกษาหาความรู้ให้เชี่ยวชาญให้แตกฉานแล้วค่อยมานะอย่ามาทำพฤติกรรมอย่างนี้เลวทราม
ครับผม
โอเคนะขอบคุณมากขอบคุณครับ
กรรมการเสียต่อใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่